นิทานเรื่องผีต้นบักม่วงหรือผีต้นมะม่วงนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านต้นมะม่วงต้นหนึ่งไปโรงเรียนทุกทุกวัน มาจนวันหนึ่ง เห็นมะม่วงออกลูกใหญ่ มากอยู่บนยอดนึกในใจ โอ้คุณพระช่วยมะม่วงอะไร นี้ทำไม มันลูกใหญ่น่ากินอย่างนี้ หลังจากนั้น ทุกๆวัน เมื่อเด็ก ชายเดินผ่านต้นมะม่วงเขาจะแหงน มองดูมะม่วงลูกนั้นเฝ้ามองว่าเมื่อไหร่ น้อเจ้าจะหล่นลง มาเสียทีนะครับ เวลา ผ่านไป4 เดือนมะม่วงลูกนั้นก็ ไม่หล่นลงมาสักทีเด็กน้อยทนรอไม่ไหวจึงไปตามพรรคพวกให้มาช่วยกันหาวิธีเก็บมะม่วงลูกนี้ เจ้าเด็กกลุ่มนี้ จึงเริ่มปาหิน ไม้เขี่ยหนังกระติกยิงมะม่วงลูกนี้ก็ยังไม่ตกหล่นมาสักทีมีหนำซ้ำมะม่วงเริ่มช้ำมากขึ้น เรื่อยๆนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเด็กคนหนึ่งจึงตัดสินใจจะปีนขึ้นไปเก็บแต่พอกระโดดขึ้นไปสักพัก ก็รีบกระโดดโจนลงมา พร้อมตะโกนร้องลั่น เพราะว่าต้นมะม่วงต้นนี้มีมดคันไฟอยู่เต็มต้นไปหมด เด็กพวกนี้จึงเริ่มโมโห เป็นไงเป็นกันวะ พวกเขาจึงคิด จะเอาไฟเผาหมดมดพวกนี้ให้ตายยกลัง เพื่อหวังจะปีนไปเก็บมะม่วง ลูกใหญ่ที่สุดที่อยู่บนยอดไม้ พวกเด็ก กลับบ้านไปเอาไม้ขีดไฟและขโมยน้ำมันจากผู้ใหญ่ มาด้วยนะครับ และพวกเด็กๆกลุ่มนี้ก็ช่วยกันราดน้ำมัน รอบๆต้นมะม่วงแล้วก็เริ่มจุดไฟเผา มดถูกไฟเผาก่อร่วงลงมาตายที่โคน ต้น เป็น จำนวนมากนะครับมดที่เหลือก็วิ่งไปปกป้องรังใหญ่ที่อยู่ใกล้ลูกมะม่วง ลูกนั้นแต่ก็ไม่ สามารถต้านทานไฟที่ลามอย่างรวดเร็ว รวดเร็วได้ ชั่วพริบตาต้นมะม่วงก็ถูกไฟเผาตายทั้งต้น พวกเด็กๆกลุ่มนี้ก็ตกใจไม่คิดว่าไฟจะไหม้รุนแรงขนาดนี้ จึงรีบวิ่งกลับไปบ้านตัวเอง แต่แล้วไฟที่เผาต้นมะม่วง ไฟที่เผาต้นมะม่วง มันรุนแรงมากเกินไป ประกอบกับมีลมหอบและอยู่ในช่วงแล้ง เปลวไฟได้ปลิวไปติดต้นไม้ต้นอื่นๆ ติดหลังคาบ้านที่อยู่ละแวกนั้น เกิดเป็นการไฟไหม้ครั้งใหญ่ในหมู่บ้าน วอดวายไปหลายหลัง เหตุเกิดเพียงเพราะมะม่วงลูกเดียวนะครับ